สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ อยู่กับน้อยของเราดำ Channel ครับ โอ้พี่แม็กทำหวาดเสียวเลย ขยายทาง สบายจมแต่เมื่อกี้ อ๋อเทเฉยป่ะ ข้างใน
จอบชิรุย
อ๋อสิรุยจมป่ะ
จมเมื่อกี้
ดินแม่เป็นสันวะ ตะปัง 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 เจ้าหนังงัวมาปูไว้ป่ะ ฮะ เจ้าหนังงัวมาปูไว้ป่ะ โอ้
กำลังแข่ง
ผมเข้าได้เมื่อกี้ที่ยอดได้เด่นเนาะ
มันท่านแตกเนาะ ขั้นสองไปแตกอยู่นั่น เอาตรงนี้ตรงนี้ โอ้ โหหมดติดบ่
เดินหน้าไปได้ป่าวะ
ทิ้งเลย
ฮะ
ฮะ
เดินหน้าเข้าไป
มันสิจมอยู่ตรงนี้
มันก็เหยียบทั้งไปเลยไปเทปุ๊บมันจะค่อยรถไถดันจะค่อยถอยออกมาขึ้น
อ๋อมีทางกลับรถอยู่ทางหน้า
เออนั่นแหละเดินหน้าไปดีกว่า
เทเลย เทดันลงไปพุ่น
มันจะไปได้บ่
ได้เดินหน้าเราเหยียบพุ่งไปเลยนะเหยียบมันไต่ ไปเลยนะ
ตามตรงนี้ไป
เดินหน้าไปเลยเดินหน้าทางไปเลย ไปเทเหรอรถไถเกียร์จะค่อยออกมาขึ้น
เกตไป
โอ้เอียงเอียง โอ้มีการยกล้อหน่อยหนึ่งครับ พอแล้ว10 เที่ยว
เอาหนาไป
ต้นนาไปแหละ
เอาหนาไปต้องเอารถไถไปเสียตั้งหนาก่อน
บอกไถเต้นตามดักไปเนี่ยแหละเนาะ
เอาไว้แต่
ก็เดินหน้าไปหาผู้ประเทศ
เอาไว้แต่ดูเลย
ดันดากเอา ดันหนาไปก่อนจะค่อยดันออก ที่น่วมพื้นที่น่วม
เอาตรงนั้นก่อนเราแรกตรงนั้น นี่มันไปที่สูงแรงหนามาเลยเอาทั้งนี้ไอ้นั่น เอาแล้วเพื่อนก็ เขาได้คือว่าหลักไปทางหนามันเขาได้
เดินหน้าไปมันพุ่งไปได้อยู่
นี่หน่อยครับเดี๋ยวดู
เอาหัวไปเลยครับ
ก็ได้ไงวัดดวงวัดดวง
โอ้โหดไล่อันให้เพียงบึงทันเลย
เฮ้ยเกือบแน่นนะ
ไปเลยพี่แม็กตามมาเลย เข้าไปได้แรงคัน ลองเบิ่งดินครับนวมน้ำนวมน้ำครับน้ำหนัก ดินน้ำขังกำลังเปิดนะครับ กำลังแห้ง มาแล้วครับ หกต่อซูโม่ครับ เดินหน้าดีกว่าถอยหลังไม่มีแห้งหรอก เออเท่นี่ก็เดินหน้ามาเท่นี่เลย เหยียบเหยียบเหยียบลูกพี่เหยียบ โอ้โห
ว่าแล้วมันเหลือตรงนั้นอ่ะ
แล้วไถลงมาเอาดินมาใส่เลย
ไอ้อันนี้ลงไป
นั่นแหละไถดินนี่ลงมา
ที่เฮ็ดจังได
รถไถมีมึงออกป่ะเนี่ย รถไถมีมึงออกป่ะเนี่ย รถไถเลี้ยงน้ำลองยางก็ได้เลี้ยงน้ำลองยางเอาไป
ถ้าเป็นมันที่จะเป็นเนี่ย เราต้องไถตรงนี้ลงให้มันต่ำ ตรงนั้นนะ
ยังยังยังลูกพี่ยัง <laughs> พุด รถไถเราตัวใหญ่ต่อทีเดียวครับ วายเกือบโดน วายเกือบโดนถอดช่วงล่างซะแล้ว
โอ้ยอยากได้ โอ้ยอยากได้
ออกมาออกมา
เอาไปเลย เอากลับไปบอก
อ่ะทีรอบสองดินที่ค้างคา ตีท้ายดังๆหนึ่งที ต้องบีบมาฟังนี้ครับ
หมดแล้วเหรอ ฮะ แค่ไหนต่อ
ข้างในไปแล้ว พอดี
ว่าตรงนี้ผิดเที่ยวนะ
จอส
อ๋อจอด อ๋อคนนั้นไม่เอาแล้ว
ไหน
คนนั้นไม่เอาแล้ว
ผู้ไหน
เอาไหนว่าใครจะเอาคนนี้คนเดียวกัน
นี่แหละ
อ๋อ ครับ ตัวแต่
คุณครับ หมกไว้มันไปแอบข้างในครับ มันหาเรื่อง
กลัวลูกพี่มันจับไม่ได้
<laughs> มันต้องเข้าไปทีละขั้นล่อกันออกมากัน บอยในป่ายางครับลบรถ นี่แหละไปนี่แหละต้องทิ้งรถไปหุ่น
มันมีมีด
มี อยู่รถมีอยู่ แต่ดอกป่ะ ทวนทวนเอามีดอยู่รถมันนั่นไหม มีดมีด มีด ออกมาได้ครับ เดี๋ยวเอาผมมาเข้าแล้ว เอาคลิปนี้ผมเข้าแล้วครับ ต้องเหยียบย่างมาหัน น่วมหมดเลยครับ อู้ หมุดเลยครับตรงนี้ ดำเขาตรงนี้แหละ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ
ไปไหนดี